สวัสดีครับพบกับบรรยากาศยามเย็นครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับรีวิวส่งงานครับลูกค้ามาพร้อมกับสายฝนนะครับ จะสายฝนชุ่มฉ่ำขนาดไหนครับเราจัดให้ครับจัดให้นะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับดูช่องทางมาจากช่องทาง YouTube นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับจากช่องทาง YouTube วันนี้มาจัดล้อนะครับเป็น TE37 นะครับก้านยกหยอดแดงกว้าง9 off 0แล้วที่สำคัญตัวนี้ครับ performing แข็งแรงน้ำหนักเบามากนะครับ วันนี้คู่ยางนะครับเป็น DCENTI นะครับก็อดซิล่านะครับ265 60 18 วันนี้จัดให้โอ้โหสวยๆอวบๆเลยนะครับก็อดซิล่า DCENTI เนาะตัวนี้ซื้อจากร้านเรานะครับมีรับประกันให้90 วันนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ก็ล้อในราคาจบในราคาล้อพร้อมยางครับในราคา 29,000 บาทนะครับ 29,500 บาทนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับของแถมนะครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแถมอะไรบ้างเอ่ยก็หลักๆเลยครับนี่ สีม่วงนี่เป็นครอบดุมนะครับแล้วก็น็อตสี 24 ตัวด้านในก็เป็น ข้อเบรกนะครับ ทำไมถึงว่ามีลูกค้าอาจจะสงสัยทำไมต้องติดผ้าตัวนี้เนาะเทปกาวตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้รีโววีโก้ตัวนี้ครับเป็น pot เบรกนะครับ4รูถ้าเราเจาะไปนะครับอาจจะทำให้ pot ตัวนี้รั่วได้นะครับก็เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับผมก็ใช้เป็นซิลิโคนให้นะครับแล้วก็ติดกาวตัวนี้ประคองไว้นะครับลูกค้าเลือกสีเองทั้งหมดเลยแล้วก็มีจุ๊บลมเดชนะครับนี่ดูครับกว้าง9 4ล้อนะครับโหอวบสวยๆเลยนะครับเนี่ยมาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ถามอยู่นะครับว่างาน MK มาหรือยังครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมาจัดให้แล้วนะครับ ก็ดีครับ ของล้อกว้าง9 4ล้อครับตัวนี้ก็เป็นล้อหลังก็กว้าง9ด้วยกันครับยางก็ไซส์เดียวกันครับสามารถสลับหลังไปหน้าหน้ามาหลังโดยไม่ต้องถอดยางเลยนะครับสามารถสลับได้เลยก็ทรงนี้ครับไม่ได้ยกไม่ได้โหลดครับมาเดิมๆเป็นขอบ17นะครับมาเดิมๆเป็นขอบ17ก็วันนี้กลับขอบ18หล่อๆเลยนะครับพอดีลูกค้าจากสุรินทร์นะครับนะก็แฟนเพจนะครับ สีขอรภูมิขับนะครับ เป็นลูกค้าแฟนเพจนะครับมาใช้บริการที่นี่นะครับมาทำธุระแถวเมืองชลบุรีนะครับก็แวะมาใช้บริการนะครับก็ขอบคุณพี่ชายมากเลยนะครับที่มาใช้บริการร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเนี่ยสวยๆจบๆเลยนะครับ ก็โห ดูครับ แจ่มๆเลยครับ ก็วิโก้ก็หล่อได้ครับนี่มาเดิมๆวันนี้จัดให้หล่อๆเลยนะครับ ให้หล่อๆเลยก็ฝากด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเดี๋ยวมาฟังเสียงลูกค้าบ้างครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ชื่อพี่อะไรเอ่ย
รุ่งเรืองครับ
พี่เรืองนะครับเนาะ
รุ่งเรืองครับ
รุ่งเรืองครับเป็นยังไงบ้างครับถูกใจไหมพี่
ถูกไหมครับ
ถูกใจด้วยเป็นไงอ่ะวันนี้มาดูจากใน YouTube มาดูของจริงเป็นไงพี่ เขาบอกว่าแถมครบจบหล่อตามสเต็ปไหมครับพี่นี่เดี๋ยวดูครับดูครับมีอะไรบ้างพี่
เต็มเลยครับ
น้ำยาสามสูตรเลยนะครับนี่ ก็มีของแถมที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะโอ้จัดให้เต็มเลยครับพี่เนาะก็วันนี้ก็เดินทางกลับ บ้านเลยนะครับ ก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่รุ่งเรืองมากนะครับ ที่มาใช้บริการร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีก็วันนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับพี่ชายคนนี้เลยนะกันนะก็มากับฝนจริงๆครับ แต่ก็หล่อเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ ขอตัวลาไปพร้อมกับ ชุดMK บวก DCENTI ชุดนี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ชุ่มฉ่ำเลยจ้า